สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมคลิปแผนกวิชากายอุปกรณ์กันค่ะ เป็นอีกหนึ่งแผนกที่น่าสนใจ โดยนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในแผนกนี้จะได้เรียนรู้ทางด้านทฤษฎี วิชาชีพ และทักษะภาคปฏิบัติอย่างครอบคลุม เพื่อสามารถออกแบบ สร้าง และดูแลอุปกรณ์สำหรับช่วยผู้ป่วยได้จริง และเมื่อจบการศึกษา นักศึกษาสามารถทำงานได้หลากหลายทั้งในสายสุขภาพ การฟื้นฟู และอุตสาหกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้ว นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 ตั้งแต่บัดนี้ โดยมีช่องทางการสมัครดังนี้ 1. สมัครด้วยตนเองที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ 2. ช่องทางออนไลน์ 3. ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ สำหรับนักเรียนนักศึกษาทั้ง 12 แผนกวิชา ระดับชั้น ปวช ค่าเทอมประมาณ 2,750 บาท และ ปวส ค่าเทอมประมาณ 6,200 บาท รีบมาสมัครกันนะคะ จำนวนครบปิดรับสมัครทันที